สวัสดีครับนี้มาพบกับ Kru Golf นะครับ ในวิชาสุขศึกษานะครับวันนี้เนี่ย Kru Golf เนี่ยจะมาอธิบายเรื่องของ ปัจจัยนะครับที่ มีอิทธิพลนะครับต่อการติดสารเสพติดนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับสื่อการสอนนะครับนะของสำนักพิมพ์พวที่ทำสื่อขึ้นมาเพื่อทำการศึกษานะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะครับวันนี้นะครับครูจะอธิบายเรื่องของสารเสพติดก่อน เราไปดูความหมายก่อน หมายถึงอะไรนะครับ สารเสพติดนะครับหมายถึงสารเคมีนะครับหรือวัตถุนะครับเมื่อเข้าเสพหรือเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าวิธีการใดก็ตามนะครับ จะทำให้ต้องการเสพอีกและต้องเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆส่งผลให้เกิดโทษต่อร่างกายและจิตใจ นะครับอันนี้คือความหมายสั้นๆของสารเสพติดนะครับ เราไปดูในเรื่องของ ปัจจัยนะครับที่มีอิทธิพลต่อการใช้สารเสพติดนะครับการใช้สารเสพติดเนี่ยเกิดขึ้นได้หลายปัจจัยมากเลยปัจจัยที่หนึ่งก็คือครอบครัวครับ ปัญหาครอบครัวที่นำไปสู่การใช้สารเสพติดเนี่ยเช่นการทะเลาะวิวาทในครอบครัวพ่อแม่ขาดการดูแลเอาใจใส่ลูกนะครับทำให้ครอบครัวเนี่ยขาดความอบอุ่น นะครับเกิดความเครียดจึงหันไปพึ่งพาสารเสพติดนะครับนอกเหนือจากการที่มีผู้ใช้สารเสพติดในครอบครัวแล้วเนี่ย ยังทำให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบการใช้สารเสพติดด้วยนะครับแต่ถ้าจากรูปที่นักเรียนได้มองเนี่ยได้เห็นนะครับการมีครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ยก็จะเหมือนเป็นกำแพงนะครับที่ช่วยป้องกันสารเสพติดได้นะครับ ที่สองก็คือเพื่อน การคบเพื่อนที่เกเรนะครับหรือเพื่อนที่ติดสารเสพติดเนี่ยจะทำให้ถูกชักชวนหรือพาไปทดลองเสพสารเสพติดได้ นอกจากนี้ยังต้องการเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อนครับทำให้ จำเป็นต้องเสพสารเสพติดตามเพื่อนนะครับสารเสพติดเนี่ยต้องทำให้แบบตามเพื่อนอ่ะเมื่อต้องการเป็นที่ยอมรับหรือมีพฤติกรรมเลียนแบบเพื่อนในกลุ่ม นะเช่นสูบบุหรี่ นะการใช้สารเสพติดกินเหล้าอย่างเงี้ยก็เป็นพฤติกรรมเสี่ยงที่หรือพฤติกรรมเลียนแบบที่จะไป ติดสารเสพติดได้นะครับเพราะอะไรครับถึงนั้นเป็นแบบนั้นเพราะคิดว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่มันดูดีและก็เป็นที่สนใจของผู้อื่น ปัจจัยที่สองคือเพื่อน นะครับนี่ครับเนี่ยอย่างตัวอย่างเนี้ยแบบต้นไปลองสูบบุหรี่หลังห้องน้ำมันเถอะ ภาพสีชมพูนะต้นบอกอย่าเลย นะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราไปเตะฟุตบอลกันดีกว่านี่ก็ชวนออกไปออกกำลังกายอย่างนี้นะครับเป็นการปฏิเสธหรือทักษะในการปฏิเสธนะครับ ต่อไปข้อที่สามสังคมครับเนื่องจากสภาพสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับโดยส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากอิทธิพลของชาวต่างชาตินะครับที่มีการเสพสารเสพติดเนี่ยอย่างเปิดเผย นะทำให้มีการใช้สารเสพติดเนี่ยโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เพราะเห็นว่าการใช้สารเสพติดเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดามากเลย นะนอกจากนี้การที่สังคมเนี่ยไม่ยอมรับผู้ที่ผ่านการบำบัดสารเสพติดเนี่ยทำให้เกิดปัญหาการกลับไปใช้สารเสพติดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อที่สี่ครับปัจจัยที่สี่คือค่านิยมและความเชื่อ การมีค่านิยมและความเชื่อที่ผิดนะครับคิดว่าการเสพสารเสพติดนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ดูดีนะหากไม่เสพจะทำให้เป็นคนที่ไม่ทันสมัย นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับหรือเป็น อ่าเขาเรียกว่ายังไงอ่ะการตามเพื่อนเหมือนกันเนาะเป็นความเชื่อที่แบบถือค่านิยมที่ อาจจะแบบผิดนะอาจจะแบบผิด กฎหมายอย่างเงี้ยเราต้องดูด้วยนะครับ ไปครับข้อที่ห้าเรื่องของปัญหาสุขภาพครับการมีปัญหาสุขภาพหรือการเจ็บป่วยที่มันเรื้อรังนะครับทำให้เกิดความเครียดเนี่ยจึงนำไปสู่การใช้สารเสพติด นะนอกจากการป่วยที่ต้องใช้ยานะครับบางชนิดรักษาเนี่ยเช่นยาแก้ปวดยานอนหลับเนี่ยเมื่อใช้ไปนานๆอาจจะทำให้ติดยาชนิดนั้นได้ ปัจจัยที่ห้าด้านสุขภาพนะครับ และด้านสุดท้ายปัจจัยที่หกก็คือเรื่องของสื่อครับการโฆษณาสารเสพติดนะครับการเผยแพร่การใช้สารเสพติดนะของไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงนะในภาพยนตร์เองเนี่ย นะครับหรือในละครโทรทัศน์ต่างๆเลยนะครับบางทีเราอาจจะทำให้เราหลงเชื่อและเลียนแบบพฤติกรรมตามบุคคลที่อาจจะเป็นไอดอลของเรานะครับชื่นชอบนะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้วัยรุ่นเนี่ยติดสารเสพติด นะครับและนี่ก็คือปัจจัยนะครับทั้งหมดหกข้อนะครับที่ เป็นปัจจัยที่ เสี่ยงต่อ การติดสารเสพติดได้นะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งหกข้อนี้นะครับก็ให้นักเรียนศึกษาดูนะครับเพิ่มเติมนะครับ ในคลิปนี้ที่ครูทำเอาไว้ให้แล้วนะครับส่วนในคลิปหน้าครูจะมาพูดถึงเรื่องผลกระทบของสารเสพติดนะครับอันนี้ไว้ต่อไปในคลิปหน้า แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ